กองทัพไททันบุก
สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันคือพิภพคำราม ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกก็หนีมันไม่พ้นหรอก แต่เราจะสู้เพื่อเพื่อนของพวกเรา จงถวายหัวใจซะเพื่อนเอ๋ย
ตัวตึงไปหมดเลย ใครว่าเล่นโยคะง่าย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่เป็นเสียงเตือนภัยนี่ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย ก็ไม่มีอะไรนี่ กองทัพไททันบุก
โอ้เอ้ยวิ่งช้าอีกแล้วนะอับดุล
เออ นั่นสิ เป็นน้ำบอลได้ไงเนี่ย
ก็พวกนายอ่ะออกตัวก่อนยังไงก็ต้องเข้าก่อนอยู่แล้วป่ะ
พวกนายนี่เด็กน้อยจังเลยนะ โตขนาดนี้แล้วยังวิ่งเล่นกันอยู่อีกเหรอ
ส่วนนายก็เหมือนคนบ้าพูดอยู่คนเดียว
เอาฉันก็พูดกับพวกนาย3คนนี่ไง
ไม่มีใครพูดกับกวงเลย
เอ้า ใครโทรมาเวลาเนี้ยอ้าวดาก้าโทรมาทำไมเวลานี้ เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
อับดุลช่วยด้วย
เฮ้ยดาก้าเป็นไรอ่ะ
มีกองทัพไททันยักษ์กำลังดันมาหาเราอับดุลช่วยด้วย
ไททัน
ไททัน
ไททันอะไรอ่ะ
แบบในการ์ตูนนะ
ใช่แบบนั้นเลยแบบนั้นเลย
นายดูการ์ตูนเนี้ยไปเปล่าดาก้า
เฮ้ยนี่เรื่องจริงนะไม่เชื่อก็ดูสินี่ พี่ดูสิ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ
โอ้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งหนีดิดาก้า
ตอนแรกก็คิดอย่างนั้นแหละแต่มันเหนื่อยไปอ่ะยังไงก็โดนไล่ตามทันอยู่ดีอ่ะ
ขับรถหนีสิดาก้า
ฮะเราขับรถไม่เป็น
ดาก้าว่ายน้ำแทนได้ปะล่ะ
ไททันมันอยู่ในน้ำด้วย
ดาก้า
ดาก้า
เฮ้ย มีไททันอยู่ด้านหลังพวกนายด้วยอ่ะ
เฮ้ยตัวละ
โอ้ เพิ่งเคยเห็นไททันตัวเท่าคนนะเนี่ย แกกินคนด้วยหรือเปล่า เอาเงี้ย แกมีเพื่อนมาด้วยหรือเปล่า ไม่ตอบไงสงสัยต้องสื่อสารด้วยวิธีอื่น แก
เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ยน่าจะหลบได้อยู่สักพักนึง เฮ้ย มาตอนไหนเนี่ย
มานานแล้วอะ
เฮ้ยมาเสาร์นี้ทำไมอะไปเสาร์นู่นดิ
ไม่เอาจะอยู่เสาร์นี้
โธ่
แล้วเมื่อกี้ตัวอะไรเนี่ยชีเปลือยเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่มันคือไททัน
แล้วมันจะกินเราไหมอะ
กินดิมันกินแค่คนด้วยนะ
ไม่เอาไม่อยากตายอะ
เฮ้ยเบาๆหน่อยดิเดี๋ยวมันได้ยินหรอก เฮ้ยลืมดาก้าไปเลยอะเดี๋ยวโทรหาดาก้าก่อนดีกว่า
อับดุลนายโอเคไหม
ยังโอเคเพื่อนเราวิ่งหนีมันทันน่ะ แล้วนายดาก้าเป็นไงบ้าง
ไม่โอเคเลยอ่ะมันเดินใกล้เข้ามาแล้วคนที่นี่หนีไปเยอะแล้วด้วย
แล้วทำไมนายไม่หนีล่ะดาก้า
มันคงเป็นโชคชะตาของเราแล้วอ่ะ
เฮ้ยนี่นายจะยอมตายง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะดาก้า
ใช่เราต้อง fighter สิ
เราจะสู้มันยังไงเราตัวนิดเดียวเอง
เฮ้ยสู้ได้สิจากผู้ฆ่าอยากยังทำได้เลยเนาะ
เฮ้ยแล้วนึกออกแล้วว่าโดนผลักกันนะเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนแค่นี้เอง เฮ้ย ดาก้าแค่นี้ก่อนนะไททันมันมาแล้วอะ
โอเคเพื่อนนายต้องรอดให้ได้นะ
นายเองก็เช่นกันนะดาก้าอย่าตายนะ
โอเคแล้วมันตายอยู่แล้ว
ไททันตัวเดียวอะจัดการไม่น่ายากหรอก เฮ้ย เอ้านี่น่ะนี่อะไรมาเนี่ย
หนีไททันไง
ตลกแล้วไททันมันอยู่ตรงนี้
มันมีตัวเดียวที่ไหนเราดู
เฮ้ย เฮ้ยแล้วเราจะสู้กับมันได้ไงอะ
ไม่โดนเหยียบแล้ว โอ้เต้นเก่งกันทุกตัวเลยนี่หว่า เฮ้ยปีเตอร์
ไททันมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย เฮ้ยมองหน้าหาเรื่องเหรอ หายไปไหนแล้วนะ เฮ้ย จะกรีดทำไม
ก็มันน่ากลัว
มาช่วยก่อน มันมาหาฉันกับอับดุลเนี่ย
เฮ้ยไม่ไหวอะพวกมันมีเยอะเกินไปอะตรงนี้
บอกว่าอยากกรีด
เอ้าเฮ้ยล่วงไปเลย
No, no, no.
เอ้าทำไมล้มไปอ่ะเต้นจนเหนื่อยเหรอ
เฮ้ยฟันทีเดียวไททันตายเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยหายไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย กลายเป็นควันไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวแล้วแกเป็นใครเนี่ย
ลืมกันแล้วเหรอ นี่ฉันเองไงนะ
แฮม
อ๋อ ผิดหวังใช่ไหม
เฮ้ยทำไมสองคนนั้นไม่ลุกขึ้นมาเลยอ่ะเฮ้ยหรือว่าได้แล้ว เฮ้ย มันมีเสียงเหรอ เฮ้ยไททันตายหมดแล้ว เอ้าแล้วระเบิดขนาดนั้นยังไม่ตายเหรอเนี่ยโอ้ ย
อ้าวเฮ้ยนี่พวกนายยังไม่ตายกันเหรอ
เฮ้ยปากเสีย
นั่นสิน่าจะโดนไททันจับกินไปนะแก
เฮ้ยเวลาแบบนี้ไม่ใช่เวลาที่พวกนายจะมาทะเลาะกันนะ
อ้าวแฮมมาได้ไงเนี่ย
ก็มาด้วยเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิตินั่นไง
นี่อย่าบอกนะที่หายไปนานเนี่ยเพราะนายไปติดการ์ตูนไททันจนประดิษฐ์เครื่องนี้ออกมา
บ้าไม่ใช่ซะหน่อยที่เราหายไปนานอ่ะเพราะว่าเราไปเป็นทหารของหน่วยสำรวจมา
อ๋อก็ไม่ได้ต่างจากที่กรพูดเท่าไหร่นี่หว่า
อย่างน้อยเราก็เอาตัวรอดได้มากกว่าพวกนายแล้วกันนะ
ก็จริงนะแต่ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะแฮม
ฉันนึกแล้วว่านายต้องถาม
งั้นไม่ถามแล้วไม่อยากรู้แล้วที่เมื่อกี้พูดอะลืมไปนะโอเคนะ
เฮ้ยนี่นายไม่อยากรู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนนี้เหรอ
ถ้าอยากบอกก็บอกมาสักทีเถอะ
โอเคสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือ
เฮ้ยแป๊บนึงนะ ดาก้าโทรมา
โทรมาอีกแล้ว
เฮ้ยเป็นไงบ้างเพื่อน
เฮ้ยอับดุลแย่แล้วไททันมันแข็งแกร่งมากโดนระเบิดยังไม่เป็นไรเลยอะ
ฮะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยแต่แปลกอะเมื่อกี้มีไททันสองตัวล้มลงไปนอนเฉยเลยอะเหมือนตายแล้วอะมันตายเองได้ไงก็ไม่รู้อะ
มันจะเป็นไปได้ไง
ก็ฉันเพิ่งฆ่าไททันคนสองตัวนั้นไปไงล่ะ
ฮะ
เฮ้ยมาได้ไงอ่ะ
เฮ้ยหมายความว่าไงนะ
ไททันคนที่นายพูดถึงอ่ะคือไททันตัวเท่าคนที่นายเพิ่งฆ่าไปเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่วิธีที่จะฆ่าไททันยักษ์ได้อ่ะก็ต้องฆ่าไททันคนก่อน
ฮะนี่นายบ้าไปแล้วป่ะเนี่ยแล้วเราต้องจัดการอีกกี่ตัวถึงมันจะหมด
ดาก้าไททันยักษ์ที่นายเห็นนะมันมีประมาณกี่ตัว
ไม่รู้อ่ะมันเยอะมากเต็มไปหมดเลย
10 ล้านตัวไงล่ะ จะกรี๊ดทำไม
ใครบอกสามัคคีนะเมื่อกี้ใคร
อย่างเจ๋งอ่ะ
สุดยอดเลย
สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะมันคือพิภพคำรามก็คือการที่ไททันนับล้านตัวเดินเหยียบพื้นโลกให้ราบเป็นหน้ากองไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกก็หนีมันไม่พ้นหรอก
ฮะนี่มันฝันร้ายชัดๆ
โอ้ย
นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันเนี่ย
โอกาสรอดมีไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำอ่ะ
เนี่ยทุกคนต้องตายเลยเหรอ
ไม่หรอกตราบใดที่ใจเรายังไม่ยอมแพ้
เราไม่ไหวแล้วเรายอมแพ้แล้ว
เฮ้ยดาก้าอย่ายอมแพ้นะ
ยอมรับความจริงได้แล้วฮะ น้าไม่เห็นแบบที่เราเห็นตอนนี้ที่นี่มันไม่มีความหวังแล้ว
มีสิยังมีพวกเราอยู่นี่ไง
แล้วไงอ่ะสุดท้ายเราก็ต้องตายก่อนไหมอ่ะ
อย่างน้อยอ่ะเราก็มาตายด้วยกันเถอะ
ฮะ
ฮะ
หมายความว่าไงอะก่อน
ฉันจะฆ่าไอ้ท่านทั้งหมดให้มันโลกไปนี่ไปเลย
ฮะ
นี่โดนไททันไล่จนประสาทหลอนไปแล้วเหรอ
เฮ้ยนี่ฉันพูดจริงนะ
นี่คือการฆ่าตัวตายชัดๆเลยนะ
ได้เราเอาด้วยนะ
ต้องงี้สิ
ไม่ได้นะอับดุลนายต้องมีชีวิตต่อ
ชีวิตที่ไม่มีนายอ่ะเราไม่อยากได้หรอก
อับดุลเพื่อนรัก
ว่านายนี่สุดยอดเลยเราเอาด้วย
พวกเราอ่ะจะฆ่าไททันคนให้หมดเนี่ยจนกว่าไททันยักษ์ที่อยู่ตรงหน้าดาก้าจะหายไปหมด
อ๋อขอบคุณนะเพื่อนที่ไม่ทิ้งกันอ่ะ
ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ เชิญกันไปตายกันตามสบายเลย
ฮะ
พวกทิ้งเพื่อน
จะออกขี่ลิฟต์
แต่นายก็ต้องตายอยู่ดีแหละกรวก
ไม่หรอกใช้คำนวณดูแล้วไทยอยู่ห่างจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อยู่ประมาณ 4,900 กิโลเมตรแต่ท่านยักษ์นั้นเดินเร็วเท่าม้าและม้าวิ่งด้วยความเร็วเฉลี่ย 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่ากับว่ากองทัพไททันยักษ์จะใช้เวลาเดินทางมาถึงไทย 98 ชั่วโมงหรือประมาณ 4 วัน ซึ่งมันมากพอที่ฉันจะหาเที่ยวบินหนีไปประเทศที่พวกมันเดินผ่านไปแล้ว งั้นฉันไปก่อนละขอให้ตายอย่างไม่ทรมานนะเจ้าพวกลิงทั้งหลาย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิกวก แล้ว50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันเท่ากับกี่เมตรต่อวินาทีอะ
13.889 เมตรต่อวินาที
คิดได้ไงเนี่ย
ฉลาดสุดๆฉลาดแต่ไร้หัวใจ
ใช่ฉันไม่ได้โง่เหมือนพวกนายยังไงล่ะ งั้นฉันไปละ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะทุกคน
นั่นมันไททันสัตว์ป่านี่พวกเราหนีเร็ว
แล้ว
ก็แหลกไปกับหินแล้วไงหนีดิ
ไม่คิดเลยอะว่าจะมีไททันลิงมาด้วยอะ
นั่นดิไททันนี่มีหลายรูปแบบจริงๆอะ
โห กลัวสุดท้ายก็ตายแบบโง่ๆไม่น่าเลย
น่าสงสารอะ
เฮ้ยว่าแต่ไปเปลี่ยนกางเกงมาตอนไหนเนี่ย
นั่นดิหูกระต่ายก็เอาออก
ก็ใส่กระโปรงวิ่งแล้วมันไม่สบายก็เลยเปลี่ยนตอนวิ่ง
เฮ้ยดาก้าสถานการณ์ตรงนู้นเป็นไงบ้างอะ
โชคดีนะเนี่ยที่กองทัพทหารช่วยโจมตีแบบต่อเนื่องตอนนี้ไททันยังไม่เดินมาเลย
เขายังชั่วยังพอมีเวลาอยู่
พวกนายรู้ใช่ไหมว่านี่เป็นทางเลือกที่สิ้นคิดที่สุดอะ
จะไม่ให้สิ้นคิดได้ไงก็มันมาจากคนสิ้นคิดอย่างฉันไงล่ะ
<laughs> โอ้นายนี่มันบ้าบอดีจริงๆ
แล้วตอนนี้เรามีแผนกันไหมอ่ะ
มีสิมาฟังดิทุกคน ไททันยักษ์มีอยู่เป็นล้านตัวก็จริงแต่มันจะเดินเป็นหน้ากระดานพื้นที่โลกมันกว้างใหญ่ยังไงไททันยักษ์ก็ต้องเดินกระจายไปทั่วอยู่แล้วซึ่งบางทีจำนวนไททันยักษ์ที่จะเดินมาจุดที่ดาก้าอยู่อาจจะมีไม่ถึง20ตัวด้วยซ้ำแต่ความยากคือเราไม่รู้เลยว่าไททันคนตัวไหนจะเชื่อมไปหาไททันยักษ์ที่จะเดินเหยียบดาก้าทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงเวลาของดาก้าเหลือน้อยแล้วเราจะต้องแยกย้ายกันไปกำจัดพวกมันพร้อมๆกันเป้าหมายภารกิจคือกำจัดไททันคนให้ได้มากที่สุดและมีชีวิตให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้โอกาสรอดชีวิตน่าจะเป็นศูนย์แต่เราจะสู้เพื่อเพื่อนของพวกเราจงถวายหัวใจซะเพื่อนเอ๋ย ภารกิจช่วยดาก้าลุย เราจะติดต่อกันผ่านทางวิทยุสื่อสารจิ๋ว
เฮ้ยไททันเต้น
จุดใต้ของไททันอยู่ที่ท้ายทอยให้ทุกคนโฟกัสที่ตำแหน่งนี้เท่านั้นฆ่ามันให้ได้ไวที่สุดหลีกเลี่ยงการต่อสู้แบบยืดเยื้อไม่งั้นเราจะหมดแรงตายซะก่อน เฮ้ย
เย้ไททันยักษ์สองตัวตายแล้ว
<laughs> พอรู้จุดอ่อนแล้วอะไททันคนก็กลายเป็นกระจอกเลยอะ
โชคดีมากเลยเพื่อนเพื่อนเก่งสุดๆเย้
แบบเนี้ยอีก100ตัวก็ยังไหวเลย เฮ้ยพวกนายอย่ามัวแต่ดีใจไปรีบตามหาไททันตัวต่อไปก่อนเร็ว
ที่เวลาแบบนี้หายากจัง
อยู่ตั้งนาน ตลกเหรอ รำงาวเงินเรือ
เหลือตัวสุดท้ายแล้วเพื่อน
Yes yeah
จับมา เฮ้ยทุกคนไททันยักษ์เริ่มเดินแล้วอะ
ฮะว่าไงนะ
กะไว้แล้วกองทัพต้านได้แค่นี้สินะ ถ้าจากระยะนั้นอ่ะภายในอีก5 นาทีดาก้าจะโดนเหยียบแน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่เอานะทุกคนมาสาช่วยเราขนาดนี้อะ
ฉันไม่ให้นายตายหรอกดาก้าทุกคนเร่งมือหน่อยเร็ว ฮะ ขอให้เป็นตัวนี้ทีเถอะ เฮ้ย ทำไมดาบของเราถึงฟันไม่เข้าอ่ะ บ้าน่ะสร้างเกาะที่ท้ายทอยเหรอ ฮะ ทุกคน มารวมกันที่ลานวงกลมตอนนี้ด่วนเลยดูท่าว่าไอ้ตัวนี้มันจะแข็งแกร่งมากฉันเอาไม่อยู่หรอก
นายนี่ก่อนแฮมไปจัดการตัวอื่นก่อนดีกว่า
ใช่เหนียวตัวรอดก่อน
ไม่ได้ฉันว่าตัวนี้แหละที่เชื่อมกับไททันยักษ์ที่จะไปเหยียบดาก้า
ฮะจริงอ่ะ
ฮะ สฟายให้ไปช่วยไหม
ไม่ต้องไปช่วยแฮมก่อน
โอเค
เฮ้ย ดาบทำอะไรแกไม่ได้เลยเหรอเนี่ย ดาก้า แล้วเจอกันใหม่นะ
ฮะไม่นะแฮม
เฮ้ย
ไททันยักษ์ตายแล้ว เฮ้ยเราติดชีวิตพวกนายแล้วสุดยอดเลยเพื่อน
กว่าจะจัดการได้ เล่นเกือบเอาตายเลย
อ้าวอับดุลเมื่อกี้เสียงระเบิดอะไรอะเราแฮมล่ะ
แฮมตายแล้วก่อน
ฮะ
แฮมระเบิดตัวตายเพื่อฆ่าไททันตัวนั้นอะ
ไอ้แฮมเราขอโทษเราทำให้นายตาย
ใจร้อนชะมัดเลยไปไม่รอเลย ดาก้าเดี๋ยวนายก็ได้เจอเพื่อนแล้วแหละ
เจอที่ไหนอะ
ในนรกไง
ฮะเสียงอะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ย ฮะไม่จริง
หมายความว่าไงอะก่อน
ขอโทษนะที่มาบอกเอาตอนนี้
หรือว่านายคือ
ขอโทษนะเพื่อนๆ